เดชแนล สวัสดีครับพวกผมเติ้ลครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมอะไรครับ
มาครับ
ไม่ครับ
อย่าที่พวก
ไม่ครับใช่ไหม
พูดได้
เรามาอยู่กับใครครับ คนเดิม
ผมครับน้อง
คนเดิมเพิ่มเติมคือ มีหัวกะโหลก
คือมันเดอะ
มีหัวกะโหลกอยู่ที่มือ อ้าวแล้วเสือกใส่เฉย
มองจูด้วย
นี่ครับเพิ่มเติม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีเติม entity นะ นี่ฮะ อันแรกนะครับ
ไปนะครับรอก่อนรอก่อนนะ
คือ
ฉันคือวัวน้อยที่ผ่านดางมา ฉันจะกัดจอนแก โดยวิธีแรก
เอาออกจากไป
คือ แอบตดใส่หน้าพี่ตัด ข้อที่สองฉันจะพ่นนมจาก
นับหนึ่ง
สอง
โอ้ไปไกล
ว้าวก็ควรจะดู
วิธีที่นี่ครับวิธีที่หนึ่งนะ
นี่ครับ
แต่ว่าถ้าจะเจอได้เจอได้แต่เอาชีวิตรอดนะฮะ วิธีที่สองไปแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
นี่ฮะ นี่
นี่ฮะ
มันก็เหมือนกับของ
เนี่ย
ทำหลุม
ลบหลู่
ก็แบบรอมีชีวิตรอดนะฮะ
เรา
แล้วเดี๋ยวมันจะโผล่มาสักครั้งนะฮะ
เดิน
ถ้าขี้เกียจทำก็ถ้าแบบเจอในถ้าอยู่ในทะเลทรายก็ให้ขุดลงไปตรงกลางแล้วถ้าทำนะฮะ
ใช่ครับ ตาม
วิธีที่สองนะ นี่ครับ
ไม่ใช่ฮะ ตามจริงถ้าเกิด เดินไปเรื่อยๆแล้วเห็นหัวฮิโรบายเพิ่มอะ จู่ๆตรงหน้าเราอะ
มันจะมาเตือนเรานะคะว่าจะมีถ้านายเล่นมาครับ
ใช่ฮะ
ต่อไปนายจะโชคร้าย มาเร็วฮะมาวิธีต่อไปวิธีที่สองทำไม้กางเขนเอง หรือรอให้ไม้กางเขนเกิดนะฮะก็วิธีนี้ก็รอให้มันเกิดนะฮะและพอเวลามันเกิดปุ๊บใช่ทำไงฮะขุดลงไปแบบนี้นะครับนี่ฮะเนี่ยขุดลงไปแบบแล้วก็ปุ๊บลงไปเรื่อยๆเลยฮะแค่นั้นฮะ
ใช่ฮะ แล้วเราก็จะเจออิทิตี้ครับ
มันน่าจะเป็นห้องลับมากกว่านะฮะ วิธีที่สามมาเร็วนะ
ไปเลยครับ อย่าปิดสิครับ มองไม่เห็น ทำลายแม่ง
วิธีที่สามก็นี่วิธีนี้แหละฮะ ถ้าจะอัญเชิญมันอัญเชิญได้นะฮะ ให้ทำเรืองทองไว้ฮะ ส่วนตรงกลางจะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้แบบเนี่ยให้แบบนี้นะฮะ และพอใช่นะฮะ
ใช่ฮะ แล้วก็จุดไฟแช็กฮะ
แล้วก็ให้ดับมันใหม่อีกรอบนะฮะ
ไปเลยฮะ
แล้วก็จุดปุ๊บนะฮะ แต่ว่าเป็นอมตะก็เจอได้ แต่ว่ามันทำยากนะ ถ้าเป็นแบบอมตะ
เราต้องสร้างอันนี้ไว้ด้วยฮะ
ใช่ฮะ
สร้างเป็นบล็อกแดงๆเนี่ยฮะ
เอาไปพี
ใช่นะครับ
มาครับ มา
ซื้อเป๊ปซี่มาใหม่
นี่ฮะวิธีที่สาม
ยังไง เอามาเขย่าดิ
ก็รอให้มันเกิดนะฮะ
วิธีที่สาม
วิธีที่จะเจอก็ คือต้
ให้เราเขย่าปุ๊บแล้วก็เอาไว้ตรงหัวเด็กๆ
องไปอยู่บนภูเขานะฮะ แล้วก็รอให้ฟ้ามันผ่า
ไอ้กระโดด
และรอให้ฟ้ามันผ่านะ แล้วเดี๋ยวบล็อกทีละอันมันจะสร้างขึ้นมาเองนะฮะ
ผมเคยลองดูแล้วฮะอันเนี้ยแต่ผมทำไม่ได้ครับว่า มันต้องใช้ในคอมครับ
ได้นะ มั่ว
เราต้อง
ส่วนวิธีนี้ก็
โอ้
รอไปฮะ
ถอดแป๊บ
วิธีที่3ใช่ไหมฮะวิธีที่4นะฮะ
วิธีที่สี่
ใช่ไหม ไปแป๊บนึงนะ 1 2 5อันนี้วิธีที่6นะฮะทำป้ายด่า
เรา วิธี
entity
ใช่ครับ
โล entity เอ้ยโล404ควาย 404
Y T 4
แล้วก็อันนี้ก็ร้อยมันฟ้าผ่าเหมือนเดิมนะฮะแล้วมันจะมีห้องลับ
มันอาจจะไม่มาก็ได้อะ
ใช่นะฮะแล้วก็ขุดลงไปตรงกลางแต่ว่าวิธีอัญเชิญมันก็มันจะ
มาหนึ่งนะฮะผมขอทำอะไรก่อนนะ เนี่ย ฟุบฟุบเออ
สโกโซ
ท่านผู้ชมมาดูกันนะฮะ ดูสิครับ เนี่ย มีน้องที่ ชอบแกล้ง นี่แล้วทีนี้ก็จะ บริษัท
วิธีที่อันนี้วิธีที่7นี่ฮะ
ก็ทำไม
อัญเชิญแบบเนี้ย
อัญเชิญ
เรียงแบบเนี้ย
แล้วเราก็สามารถลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยตัวเอง
ปีน
มันลอยขึ้นไปละ
ฟิว
อ้าว มืดจัง
สมินเยอ
เฮ้ย
อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ
<laughs>
เฮ้ย อย่าดิ
เอ้ยแบบนี้ก็ทำได้นะฮะวิธีอัญเชิญ
อุตส่าห์ใจดีสักหน่อย
นี่ฮะวิธีที่6ใช้ถ่านแล้วก็เอามาวางแบบ
โพะโพะโพะ
วิธีที่ 7อันนี้วิธีที่8วิธีที่9ผมนี่ฮะคุณพี่เติ้ลเอามาหาให้เขาดูหน่อย
อะไรฮะ
วิธีที่จะเจอมัน เอ้ย
สอนไงไม่รู้
ทำอะไรฮะ
ใช่แบบนี้ แบบนี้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 
อ๋อหัวอีทิตี้ใช่ไหม อีทิตี้
ทำไงนะฮะ ใช่แบบเนี้ยแบบเนี้ยแหละครับ แบบเนี้ยแบบไหนอยู่ไหนเนี่ยใช่ฮะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแหละแบบเนี้ยแหละจะเจอมัน ส่วนขุดเหรอ แต่ผมคิดว่าความจริงมันจะต้องมีหัวปักไว้ด้วยนะ ปิ้งปิ้งแล้วก็จุดโจ
แล้วก็จะโดนแกล้งเช่นเคยครับ
ใช่ครับถ้าเขาก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็หา ผมมาเป็นคนหาความรู้เรื่องพวกนี้มา ถามคุณพี่โอ๊คได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้ากดครบ500 ไลค์เรามาถ่ายคลิปซ่อนแอบเลยต่อนะครับ
น้องโอ๊กมากกว่า
โอ้ตอนนั้นก็บอก500ไลค์500ไลค์500ไลค์
มีหาป่ะ
มีหา
แต่ตอนนี้กดครบ500ไลค์ยัง ตามที่บอกกัน ถ้ากดครบ 500 ไลค์
ไม่มีใครกดเลย
เราจะมาต่อสู้กับพี่เธอ
ปุ๊บปุ๊บกดติดตามกดติดตามกดติดตาม
อย่าลืมใช้และติดตามให้เรา
ใช่ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ใช่เย้ วู้ ว้าว
เอ
ขุดเปียนแกนโลก
เฮ้ยก่อน ไปมา PVP กันหน่อยไหมฮะ
แล้วนะฮะ
แต่ยังเป็นอมตะกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
สุดเพชร
ไปนึงฮะ รอไปนึงฮะ ผมกำลังอยู่ข้างบนครับ
แรงเลเซอร์
ผมกำลังขุดดินขึ้นไปครับ อ้ายนี่มันตกโลก
ไหนพี่เติ้ลนี่ ไหนพี่เติ้ลนะ
จะบอกฮะ เจอผมแน่นอนครับเจอแน่ Happily I can fly ไปไหนอะ
ก็ไปโดยก็ได้
อ้าวบุมหาย
เออ